มารอชมรถไฟ2ขบวนสวนกันนะครับ นี่ครับขบวนรถธรรมดา 261 กรุงเทพหัวลำโพงไปทางสวนสมปฏิพัฒน์นะครับ มาเจอกับขบวนรถสินค้า 726 นะครับ ยิ่งสวยสวยงามเลยครับ รถสินค้า 726 นะครับท่าม่วงไปทางหัวตะเข้ มีทีมช่างนะครับกำลังมาเก็บงานสะพานอยู่ ทางด้านบนด้านล่างเลยครับ